<coughs> เอาละฮะสวัสดีน้องๆทุกคนนะฮะก็อยู่กับพี่เกรฟนะฮะเฮ้ยพี่ไม่อยากหันหน้ามาทุกคนคือถ้าหันหน้ามานะทุกคน พี่จะโคตรหล่อ บอกเลยเชื่อปะน้องๆจะตกใจทันทีว่าเฮ้ยพี่พี่เกรฟทำไมสุดหล่อทำไมหล่อขนาดนี้อ่ะโอ้โห น้องๆครับเดี๋ยวพี่จะหันหน้ามาอย่างช้าๆนะหันหน้ามาอย่างช้าๆไปดูนะทุกคน ฟับว้าว หล่อใช่ไหมล่ะเออ นี่นะฮะวันนี้เดี๋ยวพี่จะมาบอกกิจกรรมคือมันไม่ใช่กิจกรรมกิจกรรมหรอกมันเป็นเกี่ยวกับว่า ถ้าหากว่าเรามีเก็บคือเก็บไต่แรงบ่อยนะเออไต่แรงบ่อยนั้นจะมีเนี่ยคะแนน แรงนะครับอยู่ข้างบนเนี่ยแล้วเราก็สามารถนำมาแลกชุดนี้ได้นะครับทุกคนครับ เนี่ย ใครที่อยากได้ชุดเนี้ยรีบนะฮะเล่นแรงกันบ่อยๆนะฮะ แล้วคะแนนสะสมเนี่ยอันนี้คือ สามพัน เหรียญเดี๋ยวพี่จัดการเลยดีกว่าเนาะ เสื้อฮะแลกปุ๊บ ใช้ทันทีนะฮะ แล้วก็กางเกงครับ แลก สองพัน ป้าบนะฮะแล้วก็ มูไอหัวนะครับอันนี้สีผมนะครับ สองพันห้าร้อย แลกเลยครับ อ่าใช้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 เสร็จปุ๊บ เอิม อันนี้ต้องแรงแดงเท่านั้นนะทุกคนนะ คือ อันเนี้ยสามารถแลกได้นะก็ต่อเมื่อน้องนะครับ อยู่แรงแดงนะครับไอ้หน้ากากนะครับ โอเคไม่เป็นไรฮะ อย่างที่อื่นยังใช้ได้ก็คือนี่เลยฮะ ก็จะเป็นรองเท้ารองเท้านะฮะใส่ไปเลยพันห้าเอง นี่ ว้าวสวยงามมากสวยงาม นี่ถ้าหากว่าไม่ใส่ก็ใส่แว่นตาก็ได้วะเฟี้ยวฟ้าวนะฮะ ยังไม่พอครับทุกคนครับมันก็ต้องมีกระเป๋าด้วยใช่ไหมกระเป๋านี่มันก็ต้องแลกด้วยเพราะฉะนั้นแลกไปเลยฮะนี่ใส่ไปทันทีฮะทุกคนครับ โอเค ตอนนี้เนี่ยก็ได้มาครบหมดแล้วนะฮะมีแล้ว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 นะฮะเหลือแต่แรงแดงตอนนี้เพียงแค่แรงของพี่มันเหลืออะไรวะมันอยู่แค่ไดมอนด์หนึ่งเองนะฮะรอบนี้จะต้องให้ได้ แดงให้ได้เนาะเออเดี๋ยวพอแดงปุ๊บเดี๋ยวพี่จะมาแลกตรงนี้นะฮะ โอเคนะฮะเนี่ยฮะก็ ง่ายๆนะครับมาแลกเรื่องของโทเค็นนะครับผมกิจกรรมนี่ตรงนี้มากมายเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็น ดอกซากุระนะฮะหนึ่งร้อย เก้าสิบสอง ใบนะฮะอันนี้จริงๆแล้วกิจกรรมนี้ทุกคนครับ ก็สามารถไปแลกไอ ชุดอื่นๆได้อีกมากมายนะฮะก็ ลองลองดูนะฮะว่าตรงนี้มันมีให้แลกอะไรบ้างนะครับผม ลองเปิด ดูว่า มันสามารถแลกไอเทมไหนได้บ้างนะครับ ดูดูดูโอเคนะฮะ กิจกรรมวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วฮะก็มาพูดคุยเพียงเท่านี้แล้วกันเนาะนี่ฮะเห็น ไหมชุดอย่างเท่เลย
Time to slice and dice.
นี่ แล้วถ้าใครที่ยังไม่ได้ตัวตัวละครร่างสองนะฮะอวตารของคิงคองนะครับก็อย่าลืมเติมเพชรให้ครบแค่เพียงแค่ เก้าสิบเก้า เพชรเท่านั้นนะครับอ่าเก้าสิบเก้า เพชรน้องๆก็ได้จะได้ละนะฮะ นี่
Time to slice and dice.
นะ หมัดไฟหมัด ไฟใครยังไม่ได้
Time to slice and dice.
ใครยังไม่ได้ บุ่มนี่ เออเอาละนะฮะ ก็
Time to slice and dice.
ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะถ้าหากว่าอยากได้ชุดเท่ๆแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมเข้าไป จัดกันเยอะๆนะฮะเล่นแรงกันเยอะๆครับผมจะได้ชุดนี้นะฮะแต่หากว่าเดี๋ยวพี่จะไต่แรงให้มันแรงแดงเดี๋ยวพี่จะไป เอาหน้ากากนะครับ
Time to slice and dice.
โอเคโอเคไปแล้วฮะใครที่ดูคลิปนี้จนจบไงก็ พี่มีแจกเพชรด้วยนะ ในคลิปหน้าในคลิปหน้า <laughs> โอเคโอเคนะฮะพี่ stream ทุกวันนะครับที่ Nimo ที วี และก็ YouTube นะครับ ยังไงก็เข้ามาติดตามรับชมมาเล่นกับพี่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับ